สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของการหาเงินออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ เรามาหาเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับ จากแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็ Joy Zoo นะครับ ชื่อแอป Joy Zoo ตอนนี้นะโอ้โหแอป Joy Zoo ทุกคนนะโอ้โหเปิดมานานมากแล้วทุกคน เป็นแอปเกมนะเป็นแอปหนึ่งที่เปิดมาค่อนข้างที่จะนานมากและ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ทุกคน นี่ทุกคนนะคือตอนนี้ผมทำธุรกิจทำฟาร์มในการเลี้ยงเป็ดอยู่นะ ซึ่งผมต้องทำธุรกิจนี้นะครับ ยังไม่เสร็จเลยคือเลี้ยงวัว เลี้ยงแกะ อันนี้คือเสร็จแล้วเหลือเป็ดกับนกกระจอกเทศนะ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็ดของผมสองตัวนะครับ โดนสุนัขนะครับ นี่ทุกคนนะคือหมาป่าเนาะมันทำร้ายอยู่นะ สิ่งที่เราต้องทำในส่วนการทำฟาร์มตรงนี้คือต้องกำจัดด้วยการไล่นั่นเองนะ วิธีการก็คือกดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าไล่หมาป่าที่เลวร้าย แล้วก็จะมีวิดีโอเด้งมา เราดูวิดีโอตรงนั้นให้จบก็จะเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปนี่ทุกคนนะก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยก็คือสามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คืออีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยทุกคนนะ กดที่ไล่หมาป่าที่เลวร้ายได้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะ ต่อไปนะครับก็ทำการ เลี้ยงสัตว์ต่อไปนี่ทุกคนเนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะครับผมนะก็คือจะต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะครับผม แล้วก็ถ้าเรานั้นไม่อยากรอมีทางลัดก็คือหนึ่งเราจะให้ทีละตัวก็ได้ก็คือตรงนี้ให้อาหารตรงนี้กดไปปั๊บนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะให้อาหารได้เลย ก็คือเราดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับรับรางวัลไป ซึ่งเราสามารถทำได้วันละ สิบ ครั้ง หนึ่ง ครั้งเท่ากับ หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ กดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอให้เสร็จ หนึ่งวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนะหลังจากที่ผมนั้นได้ทำการให้เมื่อกี้นะครับ ก็คือกดเมื่อกี้แล้วก็กดดูวิดีโอเพื่อรับในส่วนของอาหารฟรีเนาะ ก็เอ่อมันลดเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาทีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้จาก ยี่สิบแปด เหลือเพียงแค่ หก นาทีทุกคนนั้นถือว่าไวมากเนาะ อีกวิธีหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือความเร่งโดยรวมนะครับ เรากดตรงนี้ไปนะ มันจะลดทีละสิบอ่ะทีละสิบทีละสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลยนะ เราก็กดคำว่าใช้ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับผม เรียบร้อยทุกคนนะ อันนี้ก็ลบสิบอ่าลบสิบนาทีนะ เมื่อกี้เหลือหกใช่ไหมก็สามารถรับผลผลิตได้ ส่วนที่เหลือนะครับก็ต้องรอต่อไปเห็นไหมทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเราจะกดในส่วนของฟังก์ชันนี้ต้องรอประมาณหนึ่งนาทีก็สามารถที่จะมากดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเป็นในส่วนของการทำภารกิจนี้ ถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จด้วยการเลี้ยงเป็ดครบแล้วเลี้ยงอ่าอันนี้ก็ครบแล้วใช่ไหมเราจะได้รับในส่วนของคะแนนสีเขียวตรงนี้ สิบเอ็ดจุดหก คะแนนด้วยกัน ซึ่งคะแนนสีเขียวตรงนี้นะครับ สามารถที่จะนำไปถอนเงินได้นะครับ ตรงนี้เราอยู่ในเลเวลที่ เลเวลที่ เจ็ดไอ้สิบสามทุกคนนะเลเวลสิบสามเนาะเลเวลสิบสามเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในเลเวลที่หนึ่งจนถึงเลเวลที่สิบเก้าสามารถถอนได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่เรามีอยู่ ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่ยี่สิบจนถึงเลเวลที่สี่สิบสี่สามารถถอนได้ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เรามีอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่สี่สิบห้าจนถึงเลเวลที่หกสิบห้า หกสิบสี่เราสามารถถอนได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เรามีอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่หกสิบห้าจนถึงเลเวลที่แปดสิบสี่สามารถถอนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เรามีอยู่ตรงนี้ ถ้าเรามี ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่แปดสิบห้าจนถึงเลเวลที่เก้าสิบเก้าสามารถถอนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะ และถ้าเราอยู่ในเลเวลที่หนึ่งร้อยสามารถถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เรามีอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คะแนน ซึ่งสามารถถอนได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาท จุดยี่สิบสตางค์ สำหรับแอปพลิเคชันนี้ในการถอนเงินสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน เงินจะเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet แล้วก็ไม่นับกับวันหยุดนะครับผม แล้วก็สามารถถอนเงินได้วันละหนึ่งครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือกฎของการถอนเงินนะครับผม ต่อไปทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการที่เรานั้นจะหาคะแนนนะครับ ก็คือคะแนนสีเขียวกับคะแนนสีเหลืองเนาะ คะแนนสีเขียวสะสมไว้ถอนเงิน คะแนนสีเหลืองสะสมเอาไว้ซื้อพันธุ์สัตว์นะครับ ก็มาดูที่ภารกิจรายวันตรงนี้เลยนะครับ ภารกิจรายวันจะมีของการดูวิดีโอรับสิทธิประโยชน์นะ ดูไปห้าครั้งนะ จะได้ไปประมาณ หนึ่งจุดเก้าสาม หนึ่งจุดเก้าสาม คะแนนสีเขียวนะครับ เราก็กดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอไป ดูจบไปก็ได้ไปนะครับ อันที่สองคือดาวน์โหลดแล้วก็เล่น อันนี้นะครับ ยากหน่อยนะ แต่ว่าถ้าทำได้นะ หนึ่งงานก็ สองจุดเก้า สองจุดเก้า คะแนนนะครับ อันที่สามคือดูวิดีโอโฆษณาทั้งหมด สาม ครั้งนะ จะได้ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ อันที่สี่เล่นเกม หก เกมด้วยกันนะครับผมนะ ก็อาจะได้ไม่ใช่เกมของเมื่อกี้แล้วจะเป็นเกมเหล่านี้ทุกคนนะ อ่าเล่น หก เกมนะ ก็จะได้ไปนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสาม คะแนนด้วยกัน แล้วก็ต่อไปคือกรอก ไอ ดี คำเชิญเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะ ไอ ดี ไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะ คุณสามารถไปกรอกได้ ถ้าคุณจะเอาคะแนนตรงนี้ เก้าจุดหกหก ถ้าคุณไม่เอาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปคือคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์ คำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะฮะสามารถที่จะทำได้หมด ห้า ครั้ง จะได้ไป สิบสี่จุดสี่เก้า คะแนน คำสั่งซื้อที่สมบูรณ์ก็คือตรงนี้ภารกิจตรงนี้แหละ เราต้องทำภารกิจอันนี้ถ้าเราทำเสร็จก็ถือว่า หนึ่งคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์ เราต้องทำทั้งหมด ห้า ภารกิจด้วยกันนะครับ ถึงจะสามารถครบในส่วนของภารกิจนี้ได้นะครับผมนะ ต่อไปคือการเชิญเพื่อนตรงนี้จะได้สูงสุด หนึ่งพัน คะแนนนะครับ อันนี้คือจะเป็นคะแนนที่ได้เยอะที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่อันนี้คือเป็นในส่วนของการหาคะแนนสีเหลืองต่อไปเนาะ การหาคะแนนสีเหลืองก็ใช้ความเร่งทั้งหมดจาก สิบ ครั้ง เราก็ใช้ไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งครั้งเมื่อกี้นั่นคือที่มันลดไปครั้งละ สิบ นาทีนะ จะได้ไป สามร้อย คะแนน การเร่งอาหารสัตว์ที่ผมทำไปเมื่อกี้หนึ่งครั้งที่เป็ดหนึ่งตัวเมื่อกี้มันลดไปประมาณ ประมาณ สิบ กว่านาทีเมื่อกี้จาก ยี่สิบหก เหลือ จากอะไรนะเมื่อกี้จาก ยี่สิบหก ใช่ไหมเหลือ เอ่อเหลือ หก ก็คือลดไปประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีเมื่อกี้ก็อันนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้เราใช้ไปทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะ สามารถที่ใช้ได้ และเลี้ยงสัตว์อันนี้คือเก็บอ่าอันนี้คือเลี้ยงสัตว์นะทั้งหมด สองร้อย ตัวนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวสัตว์คือผลผลิต สองร้อย ตัวต่อวัน แล้วก็เวลาออนไลน์ สามสิบ นาทีต่อวันนะครับผม อันนี้คือเป็นภารกิจรายวัน มาดูภารกิจที่ทำรายที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดคือตรงนี้การเชิญเพื่อน มาที่คำว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้เราจะได้รับคะแนนไม่ใช่ว่ามีเพื่อนเชิญเพื่อนไปปั๊บได้ไปเลย หนึ่งพัน คะแนนไม่ใช่ จะได้รับก็ต่อเมื่อเพื่อนที่คุณเชิญนั้นเล่นเกมนี้อยู่ในเลเวลที่สองหรือระดับที่สองนะ จะได้ไป สี่สิบ คะแนน เพื่อนดูวิดีโอโฆษณาครบ สิบห้า ครั้ง จะได้ไป แปดสิบ คะแนน เพื่อนดูวิดีโอโฆษณาครบ หนึ่งร้อย ครั้งรับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน เพื่อนเล่นแอปนี้เล่นเกมนะจนถึงระดับหรือเลเวลที่ ยี่สิบ จะได้ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน เพื่อนเล่นเกมนี้จนถึงระดับหรือเลเวลที่ หนึ่งร้อย จะได้ไป ห้าร้อยยี่สิบ คะแนน อันนี้คือคะแนนที่คุณจะได้รับหลังจากที่เพื่อนของคุณเล่นนั่นเองนะครับผมนะ ก็วิธีการเชิญก็คือกดคำว่าเชิญทันทีปั๊บ อ่ะ จะมี อ่า ข้อความตรงนี้ แล้วก็มีพร้อมเป็น เป็นโพสต์นะ เป็นโพสต์ในส่วนของที่เราจะนำ เราสามารถ Copy แล้วก็ไปโพสต์ได้เลย ก็คือเอาข้อความนี้ไปโพสต์ได้เลย จะมีลิงก์ให้ แล้วก็มีรหัสเชิญให้นะครับผม หรือถ้าเราจะเอาลิงก์อย่างเดียวก็คือเอา เอาตรงนี้ ถ้าเราจะแชร์ไปที่โซเชียลหรือก็คือแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะเอา รหัสแนะนำของเราแยกก็คือตรงนี้นะ สองสองสามสี่สาม อันนี้ของผมนะ ของเพื่อนๆจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครนะครับ ที่เล่นแอปนี้อยู่นะ ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ เล่นได้ปกตินะครับ ไม่ได้บั๊กอะไรเลย สามารถเข้าเกมได้ปกตินะครับผมนะ ในส่วนของประวัติการถอนเงินของผมนะ ล่าสุดที่ผมถอนไปนั้น วันที่ผมถอนไปวันที่ห้าเดือนห้าหรือทุกคนนะ เดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมยังไม่ได้อัปเดตนะ แต่ว่าตอนนี้มีรายได้อยู่ แต่ว่าผมยังได้กดถอนนะ ก็ถอนไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท ในส่วนของเดือนนั้นเนาะ ที่ผ่านมาผมถอนเดือนหนึ่งเดือนสาม เดือนสาม สองครั้ง เดือนสี่ หนึ่งครั้ง เดือนห้า หนึ่งครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอป ทำฟาร์มเนาะ บางคนมีการสอบถามว่าพี่มีแอปแอปฟาร์มไหม แอปดูแลฟาร์ม แอปเล่นเกมฟาร์มพวกนี้มีไหม ก็ตอนนี้นะที่เสถียรสุดที่ผมเล่นอยู่ก็คือตัวนี้แหละนะครับผมนะที่ยังไม่ได้ไปไหนก็คือยังเล่นได้ปกติอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะเป็นไงกันบ้างนะครับ ถอนได้หรือยังนะ ยากไหมอ่าหรืออะไรหรือเปล่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนอ่ะเจอกันใหม่ทุกคนอันนี้หีบสมบัติทุกคนกดเข้าไปเลย ถ้ามีหีบสมบัตินะหีบสมบัติคือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะหาเหรียญสีเหลืองอ่าลืมไปลืมบอกเลยเมื่อกี้เนาะเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกนะโอเคตรงนี้และหีบสมบัตินั้นเราจำเป็นที่เราจะต้องกดคำว่ารับเดี๋ยวนี้ ถ้าเราไม่กดเราจะไม่ได้รับนะ กดรับเดี๋ยวนี้แล้วก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาแล้วก็ดูวิดีโอให้จบนะครับ แล้วก็เขาเขียนว่าเป็นรางวัลสองเท่าก็ให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้มานะรวมกันก็คือคูณสองเป็นสามร้อยสี่สิบแปดนะกดคำว่าเล่นต่อเลยนี่ทุกคนนะประมาณนี้เลยทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ด้วยการทิ้งท้ายจากการที่เรารับเหรียญจากสมบัติประมาณนี้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ